นั่นเด็พี่เอ้ยเนาะ เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ครับตอนนี้ยังไม่รู้เงินรางวัลไม่มีแต่ว่าโอ้โหได้เตะห้าแมตช์นี่ สุดยอดเลยครับแหมขอบคุณเบอร์แปดนะครับเบอร์แปดใช่ไหมครับน้องนับตัง แปดสิบเอ็ดนะครับอ่ามีแฟนนะครับเดี๋ยวผมจะจองให้ลูกชายครับ แหมไม่เอาไม่เอาค่ะหนูแหม เจ้าแฝดครับเจ้าแฝดนี่เมื่อเช้ายังเอ้ยเมื่อวานยังเช็คอินอยู่ อยู่ที่สมุทรปราการหรือเปล่าครับเงินแสนนะครับ รายการแกบอกว่าเงินแสนน่ะหนูไม่ค่อยให้ความสำคัญมากเท่ากับรายการไม่มีเงินรางวัลแบบของผมนะครับ ขอบคุณเสี่ยแตงและครอบครัวน้องนับตังครับ ตอนแรกจะไปจัดอยู่ที่อนุบาลขามบอกมาที่นี่เถอะว่ะผมจะไม่ต้องลำบากเตรียมสนามให้หมดทุกอย่างผู้ตัดสินก็ฟรีครับขอบคุณจันต้าขอบคุณจันการนะครับโอ้โหขอบคุณจันไปวันขอบคุณจันป๊อกนะครับ เมื่อวานถึงแม้จะขาดทุนแต่เราก็เสียหน้าเขาเรียกว่าอะไรเสียครับผม อาหารไม่ฟรีหนูไปเลยตอนสั่งนี่ฟรีลูกแต่พอได้แล้วปุ๊บหนูต้องจ่ายตังค์นี่ตรงนี้นะลูกนี่ข้าวไข่เจียวที่อร่อยที่สุดในโนนสูงนี่นี่เจ้าตรงนี้เลยลูก ผมกินตั้งแต่หุ่นเท่าหนูเนี่ยตอนนี้ใหญ่ใหญ่กว่าหนูแล้วเนี่ย น่าเดี๋ยวรอเป็นชั่วโมงนะ ว้า ขอบคุณครับแม่แฝดครับแม่นี่การันตีเลยครับ เบอร์ไปพักผ่อนเลยครับลูกไปพักผ่อนเลยครับเดี๋ยวได้เตะต่ออีก โอ้ ฟิต โอ้ยอย่าบอกผู้รักษาประตูที่สวยที่สุดเก่งมากลูกสาวมากินสักลูกลูก มา ไปสู้ๆพัก อะ นี่นะครับ ทีมงานพีเจแคทหน้าตาครับแต่ไปเจอผมไปเจอ ทีมบ้านเดือครับสวยกว่าผมอีก แม่แกไปคัดนางงามมาเตะฟุตบอลพี่หน่อย อ้าวคู่นี้เป็น PS Soccer Academy ครับพบกับ ของโค้ชปู้ครับ ทีมงานของน้องนับตังนะครับแล้วก็พบกับอ่า สาวสวยของท่านอาจารย์ไพบูลย์นะครับจากบัวใหญ่โอ้โหแกจะเอาหลายรุ่นเลยอาจารย์บูลย์เนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ลูกอันนี้ใส่บอล เอาวางเลยลูกเดี๋ยวผมเก็บให้ วางเลยวางเลย ของโค้ชปูครับ โค้ชปูครับโค้ชปูมีรองเท้ามาบริการครับ คู่เดียวสามสิบสามบาทครับอ่า สามคู่หนึ่งร้อยบาท หกคู่ร้อยเก้าเก้าครับ ยี่สิบคู่เอาไปฟรีเลยครับ มาเลยครับมาเลยครับคู่สอง เออ วางนั่นลูก เททับเอ้ยไม่วางวางลายๆ อ่าโค้ชปูครับเรา ผู้หญิงนี่เรานับลูกได้เสียเนาะ นับลูกได้เสีย แล้วก็ถ้า ถ้า ถ้ายังเท่ากันถ้าเข้ากันนี่เอาไงจะได้แจ้งเขาก่อนเลยครับ ครับครับสวัสดี head to head เนาะถ้าคะแนนเท่ากัน head to head นะครับ โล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  เสียงขึ้นเสียงขึ้นสัสสะ ใช่ครับโค้ชเปียกมันเป็นไรครับโค้ชเปียก
เฮ้ยยิงหน่อยเอ้ยเฮ้ยเดินหาเลย
test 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 โอเคไหมครับโค้ชเปียก
แ
ขอบคุณโค้ชจะโค้ชฮาร์ฟครับ แล้วก็ผู้ช่วยโค้ชที่ ไม่เคยไปไหนครับโค้ชเปียก ของทางฝั่งสิงห์ประโดก เอฟ ซี แล้วลูกนี้จะไปเหลืออะไรล่ะครับโอ้ย ไม่ต้องห่วงครับสิงห์ประโดกเวลาซ้อมนะครับน่าจะซ้อมตอนสี่หกโมงเนาะไม่มีแดดนะครับ แต่เจอมาแล้วครับไอ้สิบปีนี่ร้องขอชีวิตเลยเนาะวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย แม่มาน้อยแต่ก็ มานะ วันนี้ขอบคุณทุกทุกทีมนะครับหากขาดตกบกพร่องตรงไหนอะไรยังไงที่ไม่ได้ประชาสัมพันธ์ก็ต้องขอประทานอภัยนะครับ ผู้ที่ต้องขอบคุณมากที่สุดก็คือผู้อำนวยการพงสุวรรณพงพาวิชยาพรครับผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสูงศรีธานีครับตลอดจนท่านรองสุวรีเจริญสุขครับรองผู้อำนวยการนะครับฝ่ายบริหารงานทั่วไปแล้วก็ทางฝั่งของผู้ช่วยประกอบชัยสวัสดิ์โพกลางครับ ผู้ช่วยผู้อำนวยการนะครับฝ่ายบริการครับที่อำนวยความสะดวกให้ให้เราได้มีเวทีแห่งนี้ได้ใช้นะครับแล้วก็ถ้วยรางวัลสิบสามปีครับได้รับการอนุเคราะห์จากพี่สมส่วนร่วมกลางครับชายโสดครับ ท่านมอบถ้วยรางวัลมาสามรุ่นสิบปีสิบสองปีมอบไปวันเสาร์แล้วนะครับตลอดจนวันนี้สิบสามปีครับ แหมจัดให้เป็นโนนสูงเมืองกีฬาไปเลยครับแล้วลูกนี้กระจกแตกโอ้โหนิดเดียวครับ แหม ไปต่อครับเดี๋ยวเราจะครึ่งหนึ่งผู้ชายครึ่งหนึ่งผู้หญิงครับ แหมจะแบ่งยังไงครับตอนนี้บัวใหญ่กับทางฝั่ง PS Soccer Academy ครับ ยังสมันเกอและเสมอกันอยู่ครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ แหมผู้ตัดสินนี่บอกเลยครับว่าโอ้โหโคตรหนักนะครับผู้หญิงนี่ น้ำหนักตัว
ไปเอาบอลเลยไปเอาบอล ไอ้พอดีเดี๋ยววิ่งไปยิงพอดี ยิงหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณอู้ผมไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยครับ คู่ต่อไปครับ เอ็ม วี Kid X บ้านใหญ่ครับ แล้วก็อะไรเฮ้ยทีมหนึ่งผมลืมอีกแหละ เตรียมตัวเลยนะครับเตรียมตัวเลยอย่างน้อยผู้หญิงนี่จะได้พักคู่หนึ่งนะครับแล้วก็เตะต่อนะครับตามวนตามโปรแกรมนี่ เอ ไอ มันทำให้ผมนะครับแล้วยิงใส่เต็มข้อโอ้โหเจ้าแฝดครับเมื่อวานนี่มาจากสมุทรปราการครับบอกว่า ผมเห็นน้ำตาเขามาแล้วครับหนูอยากเล่น อ่าที่โนนสูงนะครับถึงไม่มีเงินรางวัลแต่ได้โชว์แล้วลูกนี้เราจะเหลืออะไรแล้วครับโอ้โห แล้ว โอ้โหครับระวังครับตรงนั้นนะครับเป็นเอาแล้วครับให้มาโคตรง่ายครับ นี่น่าจะเป็นสาวสวย รุ่นใหม่ของทางฝั่ง ครูบูนครับนี่ครับแต่มาเจอทางฝั่งแข็งแกร่ง พอสมควรครับก็น่าจะเป็นนี่ เบอร์เก้าเบอร์เก้าครับเน้นสวยครับแล้วให้ครับแล้วว่ายังไงบัวใหญ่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 กระชากลากเลยมามา นี่แหละครับบอกว่าไม่ได้สวยแค่หน้าตาครับแต่ฝีไม้ลายเท้าลูกนี้ว่ายังไงน้องลูกน้องแล้วแฟดให้แฟดแฟดแฟดลูกนี้แฟดลูกนี้ให้มาแปดสิบเอ็ดเอ้ยสิบแปดสิบแปดโอ้โห แล้วให้มาเบอร์ยี่สิบห้าครับโอ้โหลูกนี้ไปแล้วครับระวังเดี๋ยวหัวจะพันกันลูกแล้วไปต่อไปต่อแล้วนับตังนับตังนับตังห้ามเจ็บลูก แม่ นี่แหละครับเบอร์แปดสิบเอ็ดนี่ทำให้เราเกิดโอ้ผมว่า น่าจะเป็นรายการแรกในโคราชนะครับโค้ชปุ๊ มาจัดก็ฟรีเดี๋ยวเดี๋ยวจบสามคู่แล้วเรามีน้ำแจกนะครับเฉพาะผู้หญิงนะครับต้องขอบคุณครอบครัวนะครับเสียแตงแล้วก็ครอบครัวคุณแม่น้องนับตังนี่ เต็มที่แล้วลูกนี้ใส่แล้วจะไม่เหลืออะไรแล้วครับโอ้โห สาวรอเซฟไม่ได้แล้วไปต่อครับลูกนี้โอ้โหกระชากลากเดี๋ยวมาสิบหกสิบหกบัวใหญ่ว่าไงบัวใหญ่มาแล้วแทงมาแบบนี้ตึ๊ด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 ทันไม่ทันละทันไม่ทันละทันไม่ทันแล้วลูกทันเฉยครับออกไหมออกไหมออกไหมบังตูนโอ้โหเซฟครับแหม สุดๆครับ โอ้โห ไปที่เจ้าแฝดครับเจ้าแฝดวันนี้นี่เจอของแท้ครับยิงล้วนครับ แล้วว่ายังไงไปต่อแล้วโอ้โหช่างภาพอย่าลืมถ่ายภาพคนภาคนะครับระวังเสียงเข้ากล้องด้วย ไปต่อที่โอ้โหบัวใหญ่แหม ตอนนี้โค้ชปาก็หนักใจพอสมควรเลยครับ แบบนี้นี่โอ้ แล้วแล้วบัวใหญ่โอ้โหบัวใหญ่จะหลบแฝด แม่น้องนะจ๊ะน้องนะจ๊ะฉันไม่รู้ฉันต้องไปแล้วแทงมาเล่นกันด้วยระบบทีมเล่นกันด้วยความสามารถเฉพาะตัวแล้วแฝดโอ้โหไม่เป็นไรลูกล้ำหน้าไปแล้วดูดบอลลงบัวใหญ่ยังติดเบอร์สิบเก้าครับ พี เอส พี เอส บัวใหญ่แล้วลูกนี้ยิงไม่ยิงแล้วโอ้โหแม่มีฉีกขาด้วยโอ้ยโคตรเทพ แม่ อ๋อลูกน้องโค้ชต๊อบอ๋อนี่โค้ชน่าจะติดทำข่าวนะครับน่าจะไปเขมรกับไทยรบกันอยู่
พอดีเลยพอดีเลย
ไม่ต้องห่วงแล้วครับตอนนี้การันตีนะครับมาแล้วนะ การันตีนะครับข้าวไข่เจียวที่อร่อยในโนนสูงครับตอนนี้แม่แฟนบอกหูอร่อยจริงอ่ะ อ่าไปต่อเลยที่เจ้าแฝดครับเมื่อคืนถึงกี่โมงครับแม่แฝด
ช่วยเร็ว
ผม เป็นกำลังใจให้ครับแต่ก่อนผมก็แบบนี้แหละครับดันดักแล้วว่าไงแฝดโอ้โห ครับ เป็นสบายเลย
ไปไปไป drop ลงมาหน่อย
ไปแล้วครับลูกนี้ไปต่อที่ทางฝั่งผู้รักษาประตูของเพียรให้เจ้าแฝดครับ เจ้าแฝดนี่ เป็นไอดอลของน้องๆไอพี่ๆแล้วกัน บอกว่าน้องแฝดไปซื้อของผมแบบไหนเผื่อจะเก่งเหมือนน้องเขาว่างั้น ลูกนี้ทุ่มฟาวครับทุ่มฟาวหรือเปล่าครับ เอาวิ่งทำขายแล้วครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้สาวโสดนี่เหมาคนละเศษเนาะ เออไปต่อแล้วสนามหนึ่งโอ้โหนี่ บอสเติบบอสเติบเจอสิงห์ประโดกครับ สิงห์ประโดกประโดกเจอบอสเติบหลอกแล้วลูกนี้ไปแล้วโอ้โหหลอกเชื่อโอ้โหชิบหายจะไม่เหลืออะไรแล้วครับลูกนี้โอ้โหเหลือเชื่อ แม่มันเซฟได้เฉย แม่ วันนี้นะครับต้องขอบคุณคุณเติบนะครับบอสเติบเอ็กหญิงลีครับวันนี้ รถกับข้าวน่าจะมาถึงตรงไหนเนาะวันนี้มาช้าก็เลยเขาจองก่อนนะครับ ฟาวครับฟาว
ไอ้เพชรเตะเข้าไป
ขอบคุณโค้ชฮาร์ปโค้ชจะครับ โค้ชเปียกนี่ดูเหมือนสบายไปเลยครับบ้าบ้าเบ้อนะโค้ชเปียกเนี่ย ขอบคุณนั่น ถ้าได้ยินเสียงรบกวนโสตประสาทต้องขอประทานอภัย มิตรรักแฟน เกียรติอาจารย์ต๊อกนะครับ บ้านพักครูนะครับขอประทานอภัยด้วย เอิร์ธออกเอิร์ธ วันนี้ขอบคุณจานเอิร์ธครับมา ร่วมด้วยช่วยกันแล้วลูกนี้โหใส่โค้งโค้งใส่ซ้ายเออ อะไร อ่าแฟนคลับ FootballAcademy สองครับ อ่าหนึ่งหนึ่งถูกบล็อกไปแล้วครับ ยังยังนะ อย่าย้ำอย่าย้ำแหมทำคนดูเกือบแสนแล้วครับแหมถูกปิดเพจเฉย ก็เดี๋ยวก็รู้ครับ เพราะว่า มัน เขาเรียกว่าอะไรล่ะถ้าถ้าคนอันนี้เยอะเหมือนคนรักก็มีลูกคนไปสแปมเราก็เยอะ มันเป็นคู่แข่งทางการตลาดกันลูก มีที่ไหนไลฟ์สดด้วยภาคด้วยทำบอลไปด้วยโอ้ทุกอย่างนะน้องดังระวังขาขาลูกขาขาเออโอเค แม่ หมดเวลาการแข่งขันครับแม่ ตอนนี้เหมือน เหมือน พี เอส นี่เอาเปรียบคู่ต่อสู้ครับมาน้อยแต่มานะมีแค่นี้จริงๆครับ แล้วบอกว่าให้เตะห้าแมตช์ว้าย วันอาทิตย์จันทร์วันอาทิตย์แล้วนะครับ ขอบคุณครับลูกน้ำน้ำตรงนี้มีกล่องนะลูกนะตรงนี้มีบริการอยู่ ใครไม่ส่งนี่โหครับ คู่ต่อไปมาเตรียมตัวเลยนะครับเราไม่มีวอร์มในสนามนะครับคนในออกคนนอกเข้าเลยนะครับ เอ็ม วี Kid เอ็ม วี Kid แต่ละทีมส่งกี่คนก็ได้นะครับแต่ละทีมส่งผมอยากให้ส่งสักทีมละสามสิบคนครับผมจะได้ขายข้าวไข่เจียวเมียผมได้ จัดบอลเพื่อขายของและเก็บขยะครับ เอา ผมไม่รู้วันนี้ได้จับไมค์ครับอยู่บ้านไม่ค่อยได้พูด เมียใช่หมด โอเคครับหมดเวลาแล้วครับจารย์ไปวันสกอร์เท่าไหร่ครับบอกผมด้วย คู่สอง คู่สองประโดกชนะใช่ไหมครับ
กดบันทึกก่อนกดบันทึกก่อนไป
หนึ่งศูนย์
กดบันทึกกดบันทึก
ประโดกบอสเติบ
กากากา
โอเคครับ
เห็นไหมฝั่งขวาบนอ่ะ ที่มันมี
คู่ต่อโอ้ยคู่ต่อไปครับนะ
กดบันทึกคำว่าบันทึก
มันพะยะค่ะ
โอเคกดออกได้เลย
เราเจอใครครับพ่อเอฟ เอ้ยเราเราสายดีดิไม่ใช่อีกคู่หนึ่งอีกคู่หนึ่ง
มาเดี๋ยวพี่เอาพูดต่อไปให้
ไหน
เอาโทรศัพท์มาพี่
ปิด
ไป
ขอย้ำคืนนะครับ ขอบคุณโค้ชยาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าคุณเติ้ลมาบอกด้วยนะครับ ตอนบ่ายเนาะ โอ้มีปัญหาเนี่ย ครับเนาะ นะ โอ้ ไม่ใช่คู่สองอยู่ โอเคครับ
ทีมอะไรวะสีเหลืองพวกนี้วะ ทีมอะไรกันผมหูนี่เห็นไหมทีมอะไร โค้ชอยู่ไหนโค้ชอยู่ไหน
เออ เออ อ่ะครับต่อไปครับตอนนี้ ครับ ถือไว้ ครับ เชิญเลยนะตรวจปั๊มนะปั๊มหน้าผากเลยก็ได้อยากลูกปากปั๊มลูก ไอ้พี่เก็บไปเลย มาครับคู่ต่อไปครับทั้งสองสนามครับเอาสวัสดีครับทั้งสองสนามครับแหมเมื่อกี้หลงคู่ครับผมก็หลงเองแหละเมื่อกี้เนี่ยโทษทีครับ สนามที่หนึ่งครับจะเป็นสนามของเยาวชนหญิง ยู สิบสี่ ครับ ยู สิบสี่ ล้วนๆครับกองเชียร์หนุ่มๆนี่มาสนามหนึ่งกันหมดเลยครับตอนนี้ฮะไม่ดูเพื่อนเตะเลยครับ แหมมาสนามหนึ่งกันหมดเลย แหมไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับ <laughs> เอาอยู่ไหนวะ การแข่งขันในวันนี้นะครับเรามีการถ่ายทอดสดทั้งสองสนามนะครับสนามหนึ่งใน Facebook นะฮะ Facebook และ YouTube แฟนคลับ FootballAcademy สองครับส่วนสนามที่สองครับเราจะถ่ายทอดสดทางช่องทาง YouTube ครับ YouTube แฟนคลับ FootballAcademy ครับเราจะแปะลิงก์ไว้ให้อยู่แล้วครับแต่บางทีเราไม่ได้แปะลิงก์นี่ก็เข้าไปชมได้ในช่องทาง YouTube แฟนคลับ FootballAcademy นะครับในสนามที่สองของเยาวชนชายส่วนเยาวชนหญิงจะเป็นหน้าเพจเลยครับอ่าเรามีช่างกล้องมือหนึ่งกับมือแปดครับตอนนี้ครับ มือแปดเอาน้ำไหมลูกนี่เป็นทุกอย่างให้ถึงแล้วครับ <laughs> เออ ต้องขอบคุณทุกๆท่านและขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับกับกิจกรรมดีๆแห่งนี้ครับ สำหรับการแข่งขัน โอ้สนามหนึ่งตอนนี้ฮะ สนุกเลยครับ เป็น PS Soccer Academy ฮะในชุดสีดำฮะกับโรงเรียนบัวโอ้โห โอ้โห ยิงอย่างโหดเหมือนโกรธใครมาครับลูกนี้ครับ โอ้โห ประตูนี่ก็บินสวยครับแต่ยิงสวยครับ เออ โอ้โหบัวใหญ่ครับสุดยอดครับ โอ้เล่นแบบนี้แล้วพีเจจะเล่นยังไงครับเนี่ย
ไอ้พอดีเคลียร์ออกเลยนะพอดี หามาก่อนเดิน เดิน
โอเคฮะ เยาวชน ยู สิบสี่ หญิงนี่เป็นบอลแปดคนนะครับส่วนสิบสามปีชายนี่เป็นบอลเจ็ดคนนะครับ สำหรับการแข่งขันโนนสูง OPEN CUP เยาวชน ยู สิบสาม และ ยู สิบสี่ หญิงครับสิบสามชายสิบสี่หญิงครับ แม่ตอนนี้นี่บัวใหญ่กับ พี เอส ครับ สกอร์เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ครับ บัวใหญ่นำลูกเมื่อกี้เลยครับหนึ่งศูนย์ครับคู่ต่อไปลูกใครครับ ปักธงชัยกับ พี เอส Soccer ครับสนามที่สองครับในช่องทาง YouTube เลยครับอ่าเออสุดยอดเลยฮะ มิน่าล่ะเนยวิ่งไม่มีหมด ต้องขอขอบคุณเลยครับแหมกิจกรรมดีๆวันนี้รวมถึงผู้ใหญ่ใจดีฮะ ขอบเอ่อเสือแตงนะฮะกับครอบครัวน้องนับตังฮะแหมกับกิจกรรมบอลเยาวชน ยู สิบสี่ หญิงครับ แล้วก็ขอขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจดีครับในส่วนของเยาวชน ยู สิบสาม ชายครับ ชายโสดสมส่วนนุ่มกลางครับแหม กับกิจกรรมดีๆครับรวมถึง ผู้อำนวยการ พงสุวรรณพงภาวิยาพรผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสูงศรีธานีครับ หนึ่งหนึ่งแล้วเหรอครับอ้าวแป๊บเดียวโอ้โห นี่แหละครับบอลหญิงครับ และท่านรองครับสุวรีเจริญสุขครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสูงศรีธานีครับที่สนับสนุนพื้นที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับทีมงานได้จัดการแข่งขันครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าสองวันที่ผ่านมานี่พยายามประชาสัมพันธ์บอลหญิงวันนี้นะฮะหลายคนยังงงเลยบอลลีกหญิงโนนสูงจริงๆเหรอเขายังงงครับเราจัดให้ครับปกตินี่ฝ่ายจัดนี่เรารับหกทีมนี่ประกาศวันเดียวนี่มาเกือบยี่สิบทีมนะครับเนื่องจากนางรายการนี้เป็นรายการแรกครับของผู้หญิงเราครับเรารับได้แค่หกทีมครับไม่แน่ครับอีกไม่นานครับผู้หญิงนี่เรามีแน่นอนครับแหมสนใจเยอะขนาดนี้ครับบอลหญิงเยาวชนประมาณนี้แหละครับ สิบสี่ สิบห้าเรากำลังเปี้ยเลยฮะ ตอนนี้นี่สามารถเด็กสิบสอง สิบสาม สิบเอ็ดขึ้นมาสู้กันได้หมดนะครับ หลายๆทีมครับกับบอลเยาวชนหญิงครับ แหมตอนนี้เรามาชมกันที่สนามหนึ่งเป็นหลักนะฮะส่วนสนามสองนี่เสียงบรรยายในออนไลน์ครับโดยเทพต่อยครับแหม เทพต่อยนี่บรรยายไปเลยครับใน YouTube ครับบรรยายไปเลยลูกอ่า เทพต่อยบอกว่า พี เอส Soccer นำไปแล้ว สองศูนย์ พ่อว่ะโอเคครับสนามสองแม่สุดยอดครับ เทพต่อยครับแม่สุดทุกอย่างครับเป็นทุกอย่างให้ทีมแล้ว มาที่เสียงบรรยายสนามหนึ่งครับตอนนี้ครับ พี เอส Soccer กับโรงเรียนบัวใหญ่โอ้โหตอนนี้เป็น พี เอส ครับที่บุกเข้าใส่โรงเรียนบัวใหญ่ครับ หลังไงครับบัวใหญ่บัวใหญ่โอ้โหรูปร่างหน้าตาหรือหุ่นนี่นักกีฬาจริงๆฮะ แม่สุดยอดครับฝึกมาดีซ้อมมาดีฮะ speed ดูฮะไม่มีหมดครับดูฮะวิ่งกันหืมฮะ พี เอส พี เอส ในชุดสีดำหลอกสวยครับจังหวะนี้หักเข้ามาด้านในเอ้าจับบอลไม่อยู่ครับ มาเข้าทางบัวใหญ่ บัวใหญ่เปิดมาแบบนี้ พี เอส ไหลเข้ามาด้านในเอ้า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 หลุดไปหลุดไปแล้วจังหวะนี้เบียดบัวใหญ่ได้บัวใหญ่ บัวใหญ่โอ้โหบอลออกกรรมการให้เป็นกรรมการให้เป็นบอลของโรง โรงเรียนบัวใหญ่ โอ้โหครับ บุกกันใส่หนักแล้ว พี เอส หรอหรอหรอ ทีมไหนมาแล้วตรวจหลักฐานปั๊มตาได้เลยนะครับทั้งทีมหญิงและทีมชายครับ กรรมการเราจะสุ่มตรวจนะครับเราจะตรวจข้อมือก่อน เราจะตรวจข้อมือก่อนทำการแข่งขันนะครับที่กลางสนามนะครับท่านต้องมีประทับตานะครับแหมประทับตาที่ข้อมือข้อแขนครับ แหมต้องขอบคุณเลยครับตอนนี้ครับแล้วก็ ทีมงานเด็กๆ พี เจ แอน ชายโสดครับต้องขอขอบคุณครับผู้ปกครอง หลายๆท่านครับที่นำอาหารมาช่วยสนับสนุนเด็กๆในวันนี้ครับกับเยาวชนโนนสูงเราครับ แหมขอขอบคุณพิเศษเลยครับตอนนี้ฮะ โดยเฉพาะผู้ปกครองน้องใบเฟิร์นครับที่ซื้อผลไม้มาเกือบสามตันครับแหมให้นักกีฬาเรากินกันแบบ คือรีบเปลี่ยนตัวรีบออกมากินผลไม้ฮะ รวมถึงผู้ปกครองของน้องเจมส์ใหญ่ครับที่ นำอาหารมาเลี้ยงเด็กๆ พี เค แอน ชายโสดในวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านครับ
เฮ้ยโดนดอกไปเอาบอลดิ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วมามาไอ้เพชรมาดิเพชรก็ฉีกออกมาให้เพื่อนขยับให้เพื่อนดิฝากไป เออมามามาพามาจี้มาจี้มาไอ้ไปอ่ะ ไปมา เฮ้ยระวังอย่าปวดเชียร์อย่างเดียวเออไปเร็วเร็วเอาพอดีไม่เดินล่ะ
ตอนนี้ บัวใหญ่พาบอลขึ้นมา พี เอส ดักได้เอาละสิครับเจ้าแฝดตัวจี๊ดของทีมแล้วจะเหลืออะไรครับโอ้โหเฮ้ยโอ้โห ยังได้ครับโอ้โหยังตามตะคุบคันครับแม่ถ้าเป็นจี๊ดจ๊าดไม่แน่ครับลูกนี้ <laughs> โอ้โหมีสกอร์อีกแล้วครับเกิดอะไรขึ้นครับ สองครับแม่มาแล้วบอกว่า พี เอส Soccer ยิงนำ ปักธงชัยชุนหวันวิทยาคารไปแล้วสาม ต่อศูนย์ครับโอ้โหสามศูนย์ไปแล้วครับ โอ้โหคู่ต่อไปก็เตรียมความพร้อมเลยนะครับ
เอาไปไปพาไปก่อนอย่าส่งพาไปก่อน โอ้ย
หมดเวลาการแข่งครับ เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ระหว่าง PS Soccer Academy กับโรงเรียนบัวใหญ่
โอ้ครับ
ครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับสนามหนึ่งผลสกอร์อยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคว้าไปคนละหนึ่งคะแนนครับอ้าวถ้าจบแบบนี้พีเกสูงอยู่แล้วครับตอนนี้ครับ <laughs> เอาคุยก่อนคุยก่อนครับเพราะว่า <laughs> เพราะจากนั้นนี่จะอยู่ท้ายตารางแล้ว <laughs> ตอนหัวตารางครับเหมือนกับแมนยูฤดูกาลที่แล้วครับเตะนัดแรกจ่าฝูงเลยฮะ พอจบฤดูกาลนี่อันดับที่สิบสี่ครับ <laughs> เออสปอย คู่ต่อไปครับเป็นเยาวชนบ้านเดือ ใช่ไหมฮะเยาวชนบ้านเดือเนาะ ต้อง กับ